ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา สนับสนุนโดยถั่งเช่า ผสมมัลติวิตามิน บี
แม่บ้านฉันมันไปไหนเนี่ย
คุณนายคะ
อ่ะ อยู่นี่เอง
นี่ค่ะของที่คุณนายให้ไปซื้อครบทุกอย่างแล้วค่ะ
ดีมากๆอ้าวแล้วนี่
ฮะ
คุณผู้ชายฉันไปไหนอะ
โอ้คุณผู้ชายไปตัดผมค่ะ
อ้าเผลอแป๊บเดียวไปตัดขนอีกแล้ว
ตัดผมค่ะ
<laughs> ตัดผม
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีเลยถ้างั้นเอาของที่ซื้อเนี่ยนะไปเก็บไว้ที่รถ
ค่ะ
รู้ไหมแล้วเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่นี่เครื่องนี้ฉันเพิ่งซื้อมาเอาไปให้คุณผู้ชายบอกว่าให้ทำลายให้หน่อย
อ๋อได้ค่ะคุณนายสักครู่นะคะ
จ้า เร็วๆนะอย่าเออละเหย
คุณนายคะคุณนาย
ว่าไง
หนูหาคุณผู้ชายไม่เจอค่ะ
อ้าวหาไม่เจอเหรอ
ค่ะ
แล้วโทรศัพท์ที่ฉันให้ไปทำลายล่ะอยู่ไหน
โอ้อันนั้นไม่ต้องห่วงค่ะคุณนายนี่หนูจัดการให้แล้วเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะคุณนาย
อะไรเนี่ย
อ่ะโทรศัพท์ไงคะ
นี่ซากอะไรเนี่ย โอ้โห ตายแล้วนี่ฉันให้เอาไปทำแอปพลิเคชันไลน์แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เอาก็คุณนายพูดไม่เคลียร์หนูก็นึกว่าคุณนายให้เอาไปทำลายหนูก็โยนให้สิบล้อเหยียบเลยไงคุณนาย
เออแล้วนี่เอามาแค่ปอกมันแล้วแผงวงจรมันไปไหนอะเนี่ย
เออมันมันติดไปกับล้อรถสิบล้อแล้วค่ะ
นี่แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะอืมมันกี่ครั้งกี่หนแล้วคราวที่แล้วบอกให้ไปซื้อลอตเตอรี่ฉันให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรสองสี่แล้วฉันบอกแกว่าถ้าไม่มีสองสี่เอาอะไรก็ได้ที่แกชอบมาแล้วแกซื้ออะไรมา
ค่ะ ราดหน้าไงคะ
ซื้อมาทำไม
ก็หนูชอบราดหน้านี่คะคุณนาย
หมายถึงเอาเลขอะไรก็ได้ที่แกชอบโอ้ยแล้วพังขนาดนี้จะคุยกับเพื่อนยังไงวะเนี่ย เละขนาดนี้ยังมีคนทักมาได้เหรอเนี่ย
คุณนายลองรับสายดูสิคะ
จะคุยยังไงปุ่มกดไม่มี อีฟันเยอะ